แอปพลิเคชันชื่อดังทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่บนระบบปฏิบัติการของ Apple หรือ Android ล้วนแต่ถูกพัฒนาและสร้างสรรค์โดยบริษัทต่างประเทศทั้งสิ้น ทั้งๆที่การออกแบบแอปพลิเคชันบนมือถือไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่ใครๆคิด แต่ก็มีแอปน้องใหม่ฝีมือคนไทยที่กำลังมาแรงเช่นกันอย่าง ShopSpot แอปพลิเคชันร้านค้าออนไลน์บนมือถือสมาร์ทโฟน ซึ่งทีมออกแบบเล่าให้ฟังครับ
อย่างแอปพลิเคชันเนี่ย
ว่าพวกเขา
ได้จริงหรือเปล่า
อยากให้แอปพลิเคชันนี้เป็นศูนย์กลางของคนที่อยากขายของและอยากซื้อของ
ซึ่งทีมเราสามารถทำออกมาได้
ซึ่งทำทุกอย่างผ่านสมาร์ท
ครับผม
โอเคครับได้เลย
โฟน โดยคนขายแค่ถ่ายรูป ใส่รายละเอียดสินค้าและแชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง
รายการ Real Time Sync กับทีวีครับเข้ามา
Facebook และ Twitter
กดเข้าไปปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับครับผมจะมีว่าเราอยากจะทำ
ส่วนคนที่อยากซื้อเพียงแค่เข้าไปดูสินค้าในแอปพลิเคชัน ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามนัดสถานที่และสั่งซื้อได้เลย เพราะขั้นตอนการซื้อขายที่ไม่ซับซ้อนทำให้การขายของใน ShopSpot ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาที แอปนี้จึงเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว และมียอดดาวน์โหลดใน App Store แล้วกว่า 8,000 ราย พร้อมมีสินค้าที่อยู่ในระบบถึง 4,000 ชิ้น สำหรับปัญหาที่ทำให้การพัฒนาแอปพลิเคชันของคนไทยไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ทีมพัฒนา ShopSpot มองว่าเป็นเพราะแอปพลิเคชันหลายตัวยังไม่ได้ตอบสนองต่อลูกค้า ไม่มีการสำรวจตลาดความต้องการของผู้ใช้งานทำให้แอปเหล่านั้นกลายเป็นขยะในตลาดแอปพลิเคชัน
คือจริงๆปัญหาของการทำแอปพลิเคชันส่วนใหญ่ครับคืออย่างถ้าคนไทยเราเนี่ยเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรเงี้ยไม่แพ้ชาวต่างชาติ แต่สิ่งที่เราอาจจะติดขัดกันก็คือเวลาเราพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ย เราลืมสำรวจตลาดไปว่ามีผู้ใช้งานจริงหรือเปล่า บางคนเสียเวลาเป็นปีเพื่อพัฒนาสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองว่าน่าจะมีคนใช้งาน แต่พอออกไปสู่ตลาดแล้วเนี่ยกลับพบว่าไม่มีผู้ใช้งาน
ครับผม
อีกหนึ่งแอปพลิเคชันฝีมือคนไทยที่น่าจะมาแรงในอนาคตอย่าง Chatterbox แอปที่ช่วยตอบโจทย์กลุ่มคนที่ชอบดูทีวีผ่านสมาร์ทโฟน
ครับ อันนี้แต่ว่าทีวีไทยแลนด์เขาโฟกัสที่ดูทีวีในนี้แต่ผมเราไม่ได้โฟกัสจุด
โดยทีมพัฒนาได้ร่วมมือกับผู้ผลิตเนื้อหาทั้งรายการบันเทิงสาระข่าวสารและกีฬา
เราไม่ได้สนใจ
ซึ่งช่วยให้ผู้ชมรายการโทรทัศน์สามารถสื่อสารกับผู้ชมคนอื่นๆได้
ใช่เน้นรายการเน้นปฏิสัมพันธ์กับคนรอบๆที่ดูรายการนี้
ขณะชมรายการเดียวกันผ่านแอปนี้บนมือถือ
ครับผม
และยังช่วยให้เจ้าของรายการสามารถมี
รายการ Real Time Sync กับทีวีครับเข้ามา
ส่วนร่วมกับผู้ชมรายการได้เวลาเดียวกัน แต่ใครที่สนใจต้องอดใจรอสักหน่อยครับ เพราะเขากำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้
ครับ สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เขา
กดเข้าไปปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับครับผมจะมีว่า
สามารถที่จะแบบ บ่งบอกได้เลยว่าคนที่มาสนใจรายการเขาเนี่ยเรตติ้งเขาเป็นขนาดไหนครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้บอก ละครเลยาเรตติ้งสูงมากรายการวูดี้เรตติ้งสูงมากแต่ว่าไม่มีใครเคยสักคนที่สามารถจะมี evidence มีหลักฐานจริงๆว่าเฮ้ยเรตติ้งสูงหมายความว่ายังไงแต่ตัวนี้เนี่ยคุณมีตัวเลขชัดเจนเลยว่ามีคนเข้ามามากน้อยขนาดไหนอย่างเงี้ยครับ
จะเห็นได้ว่าตลาดแอปพลิเคชันของคนไทยที่ผลิตโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะครับ จะสามารถตอบสนองกับผู้ที่ใช้ระบบปฏิบัติการของ iOS หรือว่า iPhone หรือว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการอย่าง Android เนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะให้มีโอกาสใช้เงินอย่างคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากที่สุดครับ ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ wootthinan นาหิมเนชั่นทีวี รายงานครับ